สวัสดีครับทุกคนเสน่ห์โตโยต้านะครับวันนี้อยู่กับรถ 4 ประตูนะครับเป็น Revo Priner 2.4 Entry นะครับคันนี้อยู่ที่ 881,000 บาทนะครับเป็นรถเดิม 2.4 Entry นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับตัวรถเดิมเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวมาดูว่าชุดแต่งใหม่ครับเป็นชุดแต่ง RUF ของเรานะครับสำหรับโปรช่วงนี้โปรมอเตอร์โชว์นะครับก็จัดเซตให้แบบนี้เลยนะครับในเรื่องของการแต่งหน้านะครับแต่งล้อแล้วก็เรื่องของ roll bar ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบคันรถนะครับ กระจังหน้าด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสไตล์ทาโคม่าครับ สไตล์ออสเตรเลียนะครับ ก็จะประมาณนี้ เป็นไฟ LED 4 ดวงนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวอักษรโตโยต้านะครับ เป็นโลโก้แบบนี้ครับ เป็นสีเงินนะครับ อันนี้ก็สวยมากครับ ตัวสเกิร์ตกันชนด้านหน้าก็เป็นสีเมทัลลิกนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นสไตล์ ออสเตรเลียนั่นเองนะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับ ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะครับ นี่เลยนะฮะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอก LED เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานดีสว่างชัดเจนแล้วก็มีความประหยัดไฟด้วยนะครับ คิ้วตรงนี้ก็เป็นเซตเดิมนะครับที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าความพิเศษของคันนี้ก็คือมีการอัปเกรดนะครับในเรื่องของล้อนะครับ เป็นล้อ Oasis นะครับ ก็มาพร้อมยาง All Terrain นะครับคันนี้ อยู่ที่ 18 นิ้วพร้อมยางนะครับ ขนาดยางอยู่ที่ 265/60 R18 นะครับ ดอกยางก็เป็นดอกยางแบบออฟโรดเล็กๆนะครับ ก็กำลังน่ารักนะครับขอบ 18 นั่นเองนะฮะ มือจับนะครับก็เป็นโครเมียมนะครับ เป็นชุดเดิมนะครับแผงกันสาดข้างติดตั้งให้จากศูนย์เรานะครับ เป็น Revo นั่นเองนะครับ ด้านในนะครับ เนื่องจากรุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะครับ มีการอัปเกรดให้เป็นเบาะหนังนะครับ ซึ่งเราทำทั้งหมดเลยตั้งแต่แผงประตูนะครับ แล้วก็เบาะหนังด้านในนะครับ แล้วก็บุให้ทั้งหมดครับ เป็นหนังสีดำเดินด้ายแดงนะครับ ได้เรื่องของความสวยสปอร์ตมากๆนะครับ อันนี้ก็จากศูนย์โตโยต้าโคราชของเรานะครับ 1988ด้านในก็จะเป็นหน้าจอนะครับ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับพวงมาลัย multifunction มีให้อยู่แล้วนะครับ ระบบ safety มีให้ครบนะครับ ถุงลมนิรภัย 3 ตำแหน่งรอบคันนะครับ กุญแจรีโมท jackknife key ตัวนี้ก็ค่อนข้างครบอยู่แล้วนะครับ มาตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรง roll bar เป็น roll bar ใหม่ครับ เป็น roll bar ขายาว ซึ่งอยู่ในเซตนี้นะครับ เซต RUF เราจะให้ roll bar ขายาวให้ลูกค้าด้วยนะครับ เลือกได้ว่าจะเอา roll bar หรือเอากันชนท้ายเหล็กนะครับ แต่ถ้าลูกค้าต้องการ 2 ชิ้นก็สามารถแจ้งที่ปรึกษาการขายได้ครับ เราจัดเซตให้ได้ทั้งหมดเลยนะครับกันชนท้ายเหล็กค่อนข้างดีนะครับ มีไฟ 2 แผนที่เป็น LED เหมือนกัน มีไฟถอยเป็น LED เหมือนกันเมื่อเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยนะครับ รถคันนี้มีการแต่งจัดเซตให้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ไฟท้ายก็เดิมๆนะครับ เรามีการเพิ่มเจ้าตัวนี้เลยฮะ กล้องมองหลังออกหน้าจอเดิมนะครับ อันนี้เพิ่มเติมจากศูนย์เราให้นะครับ ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Toyota Revo นะครับ 2.4 Entry คันนี้นะครับ แต่ง RUF ซึ่งเป็นชุดแต่งใหม่ของเรานะครับ ติดต่อเสน่ห์ Toyota ได้เลยนะครับ เราพร้อมดูแลทุกคนนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นช่วงนี้ทำสัญญาออนไลน์จองออนไลน์และส่งมอบรถถึงหน้าบ้านนะครับ เซ็ตที่เราเห็นทั้งหมดนี้แถมฟรีนะครับ จากศูนย์บริการ Toyota 1988 ของเรานะครับ แล้วก็สนใจโปรติดต่อเสน่ห์ Toyota ได้เลยนะครับ 0807989003 วันนี้ขอบคุณครับ